สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอธิมสมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันไดโจมังสังนาโลทิงชังวกังเรียยกนังยุโรมังกังวิหกังมหาตังนังพุทังสริยังตรีสังวิตังเสมังโพโลตังเสโทนิโทอสุสาเคโลสิงคานิกาลติกัมตัมมะเกมนุกติโตวะคันโนเวนาคันโนสัญญาคันโนสังฆนาคันโนวิญญาคันโนนะโมทายะนะโมทายะปะกะสะนะโมวานิมานามเนอมาอูวานาโสวานาโสวิโตวยาคาโสมหาตังผู้พีผู้วาพีผู้วาผู้ผู้วาผู้พีพระผู้พีผู้หิมหัมพึกนามหะเตยะตมะธรรมกาเสนโตสุญญาลปติอิติหิมหัมพึมโอมานิมานา มเนกันหาเนหะโอมสิงหาพยาโคสิงหาพยาคาผู้พีผู้วามีหิมหัมพึมมีมัมอาหิมหัมอาหิมสุตังพยาโคจาสุดาชาตมะธรรมกาเสนโตสัญญาปติสีหานาทกังอิติอิติอิติสีหาราชาราชโนมานิมานา มเนกุปูจวาโอมานิมานาพุทธปูธรรมเนสังฆมาไวมาไวเนมานิมานิมานิมานา มเนอิติปิโสภควาติโอมพเนบะพังกุมนมพระธรณีโอมสวาพุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดเปิดโลกอะไรกูจุปูจะเป้าอยู่ในขณะนั้นเป็นกึ่งเลยโยกยาเตโกนั้นบอกมาในมานาเมอามาอูโอมาในมานาเมตามตามประการโตมยักโคมยักษ์หิมมามึมอืมมามึมมาอืมมามึมอิติอิติโอตโกโกโตนะโมทายะอัถังอัถังอโทนะโมมานิมานาเมชยยะปฏิเทปฏิเทอหังกาเทยะโอมยักโคมยักษ์สุญญาตติอิติหิมังสีหานาตังวิริยะอุสาหะนะโมพุทธายะเตชะตุเนมะพุทนาเวพระพุทธปุโรสุวิทังอะอิติปิโสภควาเตนามานังธรรมโสโยโสทะริเจ้าพึงหมายให้เจียนโกองขอกูจาริยังจงมาปฏิเมอิติปิโสภควาเต
ไว้เรื่อยไว้เรื่อย
จะเลยแล้ว
ลงลงลง คอยหยุดหายใจเออลืมตาตั้งสติ
ตั้งสติสวมหมวกกันน็อกด้วยออส
เลี้ยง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 
ต้มต้มต้มไปเลย
เดี๋ยวต้มดิต้มทำไมล่ะ
อ๋อ
พอพอพอ
สี่
นี่นี่ มีเสือคูแล้ว ลิงสองตัวเนี่ย มันกลับกันเลยปะเนี่ย กูก่อนด้วยเหรอ
พวกโม่เลยจาน ยุ้ย
คงต้องเป็นอย่างนั้นนี่
เอ้ยไปดิเดี๋ยวซักไปเลย